ไหน ไหน กราบก่อนที่กราบกราบก่อนไหนกราบก่อนกราบกราบ กราบดีๆก่อนลูกไหนกราบก่อนกราบก่อนกราบกราบก่อนเร็วกราบก่อนกราบ กราบก่อนเร็วๆมานี่นี่กราบบนผ้าค่ะกราบบนผ้ากราบโอ้กราบกราบ กราบดีๆสิมานี่เร็วกราบก่อน กราบดีๆ มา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  มาเนี่ยกราบก่อนกราบก่อนกราบก่อนกราบแม่ก่อนเร็ว แม่เพิ่งมาถึงกราบแม่ก่อนเร็วกราบก่อนกราบก่อนเร็ว กราบก่อนกราบก่อนกราบก่อนเร็วกราบกราบก่อนเร็ว กราบก่อน กราบก่อนกราบกราบก่อน กราบก่อนกราบกราบเก่ง เก่งมากเลยค่ะ น้องเก่งมากเลยนะ กราบแม่ก็ได้ด้วย อืม นิ่งจ้า พอยัง อีกทีที่กราบก่อนกราบกราบก่อนเดี๋ยว กราบก่อนจะไปไหนน้องจะไปไหนน้องเห็นใครมาใช่ไหมคะ เห็นใครมาโอ้จะออกเหรอ จะออกเหรอคะออกไปทำไม เก่งแล้ว ไม่เอาหน้าแค่นี้ก็เก่งแล้วเฝ้าบ้านดีแล้วเฝ้าบ้านมาหาแม่ก่อนเร็ว มาเถอะ มาเร็วๆมาหาแม่ก่อน มาหาแม่ก่อนมาหาแม่ก่อนมาหาแม่ก่อนหาแม่ก่อนไหนกราบก่อนที่กราบก่อนกราบใส่ผ้า อ่ะกราบใส่ผ้ากราบใส่ผ้าเร็วมาเร็วกราบก่อนกราบก่อนอ่ะกราบใส่ผ้ากราบก่อนนี่กราบ ยังไงดี ไปดูใช่ไหมคะว่าใครใช่ไหมคะอ่ะไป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 ดูกัน ไปดูกันไปดูใครไป ไปดูไปแม่เปิดให้ไปดูไป หนึ่งสองสาม โอ้โหไม่มีใครเลยเอาไปแล้ว ไม่มีใครเลยไม่มีใครเลย ไม่เจอเลยใคร ไม่มีใครเลย เข้าบ้านมาต่อมาต่อ มา เดี๋ยวน้องมา เข้าไหมไม่เข้าแม่ปิดประตูน่ะ